ขอเชิญร่วมสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติ ประจำเดือนสิงหาคม วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดหนองบอน ตำบลนากลาง อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา คณะสงฆ์อำเภอสูงเนิน นำโดยพระครูถาวรกิจจรักษ์ ดร.เจ้าคณะอำเภอสูงเนิน นายอำเภอสูงเนิน นายไพฑูรย์มหาชื่นใจ ร่วมกับ องค์การบริหารส่วนตำบลท้องถิ่น ตำบลนากลาง นายถิ่นเติบสูงเนิน พระครูอุดมบุญเขต เจ้าคณะตำบลนากลาง เจ้าอาวาสวัดนาใหญ่ ขอเชิญผู้เอกชน ร่วมสวดมนต์ เฉลิมพระเกียรติประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป ณ วัดหนองบอน ตำบลนากลาง อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา
วิคิตติกา ปริตังมนัน ตุ สัพเพกาเมจรุเป กิริสิขรตเต ยันตริเท วิมาเน ทิเป ระเทจะกาเมตรุวนาคาเร เอ หวะทุมิเข เต